สวัสดีครับ เออฉันดีใจมากเลยที่คุณทำตามคำสั่งของฉันนะนะเออ ฉันใฝ่ฝันมาตลอดเลยว่าเกาะในครัวของฉันน่ะจะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำฉันชอบการเดินทางที่แปลกใหม่ฉันจึงอยากมีปลาปิรันย่า อยู่ข้างในอะน่ะไม่หรอกมันมันจะกินคุณหรือเปล่าอะถ้าคุณไป <laughs> เลี้ยงมันนะ ฉันตื่นเต้นมากเลยกับความอันตรายของปลาพวกนี้น่ะตื่นเต้นเลย อ่าคุณจะช่วยฉัน หรือเกาะห้องครัวเก่า และแทนที่ด้วยพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำสมัยใหม่ที่มีโต๊ะและปลาปิรันย่าที่ใช้งานได้ด้านล่างได้หรือไม่แน่นอนว่ารางวัลจะไม่ผ่านคุณไปก็คือเขาจะให้รางวัลเรานะครับซื้อแล้วหยิบค้อนเดี๋ยวนะทุบเลยเหรอ ทุบอะไรครับ เอ่อ ทำลายอันนี้อ๋อ อ่า อ่ะทุบนี่ด้วยป่ะเนี่ย ใช่ป่ะเนี่ย อ๋อเกาะหมายถึงหมายถึงอันเนี้ยนะเกาะเนี้ย เรียบร้อย อ่ะทุบ ทุบเข้าไปทุบเรียบร้อย ทุบ ทุบ โอ้ต้องเดินเลาะ เออ อ่าเรียบร้อยแล้วก็ซื้อ กด จี โอ้โหตู้ใหญ่ฮะเนี่ย <laughs> ไม่ได้แบบตู้เล็กๆแล้ว เบ้อเร่อเลย ใส่ดินลงไปในตู้ปลาแล้วปลาปิรันย่าเนี่ยอยู่ไงวะเนี่ย มัน ใช้ดินอะไรอะ อยู่ในโคลนไหม อ่ะลองอันนี้ดูครับ พอหรือเปล่าเนี่ยถุงหนึ่งแล้วก็อ่าซื้อนี่ด้วย อ่ะทีละอย่างแล้วกันเรา เดี๋ยวไปดูทำไม อ่าตักลงไปเลย นิดนึง เรียบร้อย วาง จากนั้นก็เทน้ำลงไปนะครับซื้อกระเป๋ง กระเป๋งมา ใกล้ๆโอเค ไปครับ อ่าเรียบร้อย วางของก่อนวางก่อนวางก่อน กองไว้เต็มหมดอะตรงเนี้ย ผมว่าวางโอเคแถวๆนี้แล้วกันหลบหลบหลบวางแบบหลบหลบ อ่า จะได้ไม่รก แล้วก็จากนั้นเนี่ยใส่เทอร์โมมิเตอร์ลงไปในตู้นะครับแล้วก็ฮีเตอร์แล้วก็ตัวกรองนะครับ แบบที่เราเคยทำเลยนะครับ เครื่องทำความร้อน แบบไหนดีรุ่นใหม่เลยแล้วกัน แล้วก็ ตัวกรองนะครับ เทอร์โมมิเตอร์อันนี้ โอเค ใส่เข้าไปครับ จากนั้น อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ อ่า โอเค เปิดตัวกรอง เรียบร้อย แล้วก็เปิดเครื่องทำความร้อนนี่ครับ เปิด อ่า ใส่ปลาปิรันย่าลงไป แล้วก็ไม้ประดับ แล้วก็ใส่หินลงไปนะครับ ปลูกต้นไม้ด้วย ได้เลยครับผม ไหนครับ ปลาปิรันย่า ปลาปิรันย่า โอ้ มาตอนไหนเนี่ย กี่ตัวนะ ปิรันย่าหกตัวนะครับ อืม มันน่ากลัวจัด ดูเขี้ยวเนี่ยครับ ถ้าแบบว่ามันตัวใหญ่ขึ้นมา มันจะเป็น โอ้โห เรียบร้อย ใส่ไป ใส่ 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 อ่า แล้วก็ใส่ไม้ประดับ ไม้ประดับนะครับ ใส่ไม้ประดับไป ปลาอะไรอ่ะ ปลาปิรันย่าเป็นปลาน้ำจืดหรือเปล่า ปลาน้ำจืดนะครับ เราก็ต้องใส่พืชน้ำจืดลงไป เดี๋ยวนะ อุณหภูมิเท่าไหร่อะ ลืมดูเลย เออ ใส่เพลิน อ่า เจ็ดสิบเอ็ด หกจุดหนึ่ง เปิดอุณหภูมิก่อน เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ อ่า วัดได้ไหม เครื่องนี้ โอเค อุณหภูมิเริ่มขึ้นแล้ว อ่า โอเค ได้แล้ว จากนั้นก็ใส่ไม้ประดับลงไปนะครับ ไม้ประดับ อืม ต้องอุณหภูมิต้องได้นี้ อันนี้อุณหภูมิไม่ได้นะฮะ เพราะว่าในตู้เราเนี่ยแค่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ อ่า นี่ได้ เอามาสองต้น ลองก่อน ใส่ไปก่อน ปึ๊บ หยอดลงไปก่อน อ่า อุณหภูมิไม่พอ อันนี้มันเท่าไหร่ เจ็ดสิบแปด เดี๋ยวนะ ต้นนี้เท่าไหร่ ต้นนี้เหรอ ต้นนี้ โอ้ แปดสิบครับ ให้เราปรับเป็น แปดสิบ แล้วกัน เดี๋ยวปรับตู้นี้เป็น แปดสิบ นะครับ แปดสิบ ไปเลย ร้อย แล้วก็มาดูที่วัดอุณหภูมิครับขึ้นไหม แปดสิบ แล้วนะครับ โอเค เก้าต้น โอเค ใส่บิ๊ก เจ็ดสิบเอ็ด โอเค ได้อยู่ครับ อันนี้ จัดไป วางไป ปึ๊บ เหมือนปลูกผักเลยอะ อีกหนึ่งต้นนะครับ อีกหนึ่งต้นเท่านั้น ต้นนี้ได้หรือเปล่า ได้ เอามา สิบเก้า บาท เรียบร้อย จากนั้นก็ใส่ไม้ประดับไปสามชิ้น ไม้ประดับ อันนี้ อ่ะ อันนี้ หนึ่ง โหงบมีจำกัดด้วยเรา อ่ะ เราก็ใส่ไป เหมือนอยู่กลางทะเลทรายที่มีต้นไม้ เรียบร้อยแล้วก็ใส่หินลงไปหน่อยได้เลยครับผม หนึ่งก้อน ต่างๆกัน อ่า เออ มา ใส่ไปครับ หนึ่งก้อน อ่า ใส่ไปครับ ปึ๊บ เอาอีกก้อนหนึ่ง ขาดขาดขาดอีกก้อนหนึ่งครับ ยี่สิบสองบาท ปึ๊บ ซื้อตะไคร่น้ำ ในหมวดพืช อันนี้หรือเปล่าเนี่ย คลิกเพื่อใส่ตะไคร่น้ำ อ๋อโห แบบนี้สวยจัด ซื้อปลาอีกตัวหนึ่งเพื่อดูว่าปลาปิรันย่าเนี่ยดุขนาดไหนนะครับ เอาแล้วไงนี่เราจะทารุณทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่าเนี่ย อืม มาลองดูแล้วกัน เอ๊ะตัวไหนนะ อืมในเมื่อมันกินเนื้อด้วยกันเนี่ยเราก็ต้องแบบเออเออใส่ ปลาที่แบบว่ากินเนื้อด้วยกันลงไป ได้ไหม เนี่ย แซนเดอร์เนี่ยลองดู ไปเลย มาแล้วครับ มาดูว่าปลาปิรันย่าทำไง ทำการไล่ฮะตอนนี้ยังไงครับ ยังไงครับตอนนี้ แซนเดอร์เอือ หายไปแล้ว เออโดนลุม ซื้อถุงน้ำดำในส่วนเครื่องมือ ตู้ปลาและคลิกที่ตู้ปลาเพื่อสร้างตู้ปลาดำอ๋อคุ้มเลยเหรอ อ่าแล้วก็อันนี้เหรอคลิก อ่าใช่ ปึ๊บ แล้ว อ๋อปิดปิดใช่ต้องปิดขวาถ้าไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวแบบมัน ดิ้นออกมา ส่งคืนลูกค้าแล้วรับรางวัล เมื่อภารกิจเสร็จสิ้น เรียบร้อยแล้วครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะดูความเรียบร้อยของ ในนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ อย่ากินนะ มาดูเฉยๆ นะครับดูครับปลาปิรันย่านะฮะ โอ้ บอกเลยว่าถ้าแบบตกไปเนี่ย <laughs> ถึงกับแบบ สลายกันเลยในพริบตานะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับ ตู้นี้นะฮะตู้เลี้ยงปลาปิรันย่านะครับผม จากนั้นเราก็ออกแล้วครับ จากนั้นก็มารับรางวัล ครับผมเสร็จแล้วครับ โอ้ขอบคุณมากเลยนะที่ทำความฝันของฉันเป็นจริงน่ะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำดูสวยงามมากเลยและห้องครัวของฉันก็ยังใช้งานได้อยู่ เอ่อฉันดีใจมากเลยขอบคุณที่ดูแลมันอย่างดีนะนี่คือรางวัลของคุณฉันขอมอบสิ่งนี้ให้คุณ ให้ปลาปิรันย่าด้วยแล้วก็ของตกแต่งอีกเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ สองพันโอ้ ยอด ร้านเราแบบว่ามีกำลังมีแบบว่ากำลังทรัพย์เยอะแล้วนะฮะ โอเคถึงเวลาเราต้องกลับบ้านเราแล้วครับ บ๊ายบายนะครับคุณลูกค้า เรียบร้อยเสร็จงานแล้วครับ อ๋อเราก็ได้กลับร้านสักทีนะครับผมต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำตู้ปลาอ่าสุดท้ายของ อี พี นี้กันนะครับผม ปึ๊บ ใส่ของไปครับ เก้าสิบไปวางไป เรียบร้อย อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็น่าจะได้แบบกำไรเรื่อยๆนะครับ เอ้าได้เวลาเปิดร้านพอดี เดี๋ยวเปิดนี้ก่อนแล้วกัน อ่าให้ลูกค้า ขายแต่ปลา ขายแต่ปลาพอนะ ตู้นี้เนี่ย ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับก็เลยยังไม่ได้แบบ อยากเปิดขายเท่าไหร่ อ่ะ อืมมันยังไม่ค่อยโตอ่ะ ยังละกันนะครับ แล้วก็ ของก็เรียบร้อยแล้วนะครับได้เวลาเปิดร้านแล้ว ลุย เปิดเลย สุบโอ้โห โอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ย ข้างในข้างใน เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นเท่าไหร่ครับ พันห้าครับ โอเค ซื้อแล้วก็มาลงของต่อ แล้วก็มา restock ต่อ อ่า นอกจากเราจะขายปลาแล้วนะครับเรายังขายอุปกรณ์เกี่ยวกับสัตว์น้ำด้วยนะครับ ต่างๆทั้งอาหารปลานะครับของตกแต่งนะฮะ ทำอีกตู้หนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมมาเดี๋ยวเรามา ซื้อตู้ก่อนนะครับ ผมว่าเราจะอ่าเป็นตู้เล็กกันบ้างนะครับเพราะว่าตู้ใหญ่เราทำไปเยอะละนะครับอ่าตู้นี้ จัดมา จากนั้นก็ทำแบบเดิมเลยครับ ใส่ น้ำก่อนเลย ตู้นี้ก็จะเป็นอ่าปลาน้ำเค็มนะครับอีกหน่อยครับ เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ไปของไปเก็บ จากนั้นก็ วาง พื้นหลังอ่าใส่พื้นหลังก่อนแล้วกันพื้นหลังเป็นอ่าแมงกะพรุน ลองดูแล้วกัน เป็นยังไง แมงกะพรุนพึบมาดูครับเป็นไงครับ โอ้เหมือนอยู่ใต้ทะเล โอเคป่ะเนี่ย สวยไหมฮะ สวยหรือเปล่าหรือแบบนู้นสวยกว่า อ่ะลองหลายๆลายดูแล้วกันนะครับไม่เป็นไร ลองไปเรื่อยๆใส่น้ำ เรียบร้อยแล้วก็เก็บครับ จากนั้นนะฮะเราจะทำการซื้อปลาน้ำเค็มปลานี้มากนิ้วกว่า เจ็ดสิบสามถึงแปดสิบนะครับตัวนี้ ต่อไปเราต้องใส่ อะไรเอ่ยโอ้ ต้องใส่เกลือโอเคครับ ใส่เกลือไปด้วยนะครับเพราะว่าอ่าเราเลี้ยงปลาน้ำเค็มนะครับ อย่าลืมเด็ดขาด เรียบร้อยจากนั้นก็ เปิดอุณหภูมิ เพราะว่าปลาที่เราจะเลี้ยงก็คือ ตัวนี้นะครับสีขาวตัวนี้สามเจ็ดสิบแปดสิบนะฮะเปิดสักแปดสิบเอ้า ขายแล้วเปิดเลย เปิดร้านก่อนครับ ขายดีมาก อะไรขายดีบ้างไม่รู้ เรียบร้อยเท่าไหร่ครับ โอเคพันสี่ ตังเราเริ่มแบบเริ่มมาละ เติมสต็อกก่อน restock restock รีเข้าไป รีไปครับปั๊บ เอ้าอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่ต้องรี แล้วก็รีข้างในด้วยรีเข้าไป เรียบร้อย restock เสร็จแล้วนะครับเราก็มาที่ตู้ปลาต่อ พี เอช เจ็ดจุดหก อยู่แล้วนะครับแล้วก็ปลา แปดสิบ แปดสิบ วัดได้ไหม โอเคแปดสิบนะฮะ เอาลองเอาปลามาใส่ดูได้หรือไม่ ออกซิเจนเหรออ๋อลืมเปิด โอเคได้ละเอาละ เรียบร้อยครับผมได้แล้วสามตัวเนี้ย แล้วก็จากนั้นนะครับเราจะ ดูว่าขาดอะไรนะครับปลาต้องการอะไรบ้างครับมี พืช พืชแล้วก็ของตกแต่งนะครับ แล้วก็ พี เอช น้ำพืชกับของตกแต่งเท่านั้นนะครับก็ต้องเป็นพืชน้ำเค็มนะครับ ถึงจะอยู่ในนี้ได้นะครับ ปึ๊บ อ่าพอดีได้อยู่ อันนี้เนี่ยเหมือนจะแต่งได้ไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่าตู้มันเล็กเนี่ยผมตั้งใจที่จะให้เป็นตู้เล็กอยู่แล้วนะครับ พืชอีกเยอะเลยอ่ะนี่ได้ สามสี่ต้นอ่ะ ปึ๊บ ต้องแบบว่าปลูกต้นที่มันแบบว่ายาวๆอ่ะ จะได้พื้นที่ไม่เยอะเช็ค ได้โอเค สามต้น จัดมา พืชยาวๆ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ได้ไหมเริ่มได้ยัง โอเคพืชได้แล้วนะครับต่อไปก็เป็นของตกแต่งนะครับ ของตกแต่ง ปะการังเอ้ยนี่ใส่ได้ปะการังใส่ได้ครับ อันนี้สวยอะ ยี่สิบสี่บาทลองดู ยัดไปไงหมดวะเนี่ย มุมไหนได้มุมนี้ได้อะอ่ะมุมนี้ได้ก็ลองลงเลย แล้วก็เอ่อ ตกแต่งอีกสีน้ำเงิน ยี่สิบสี่บาทได้อยู่ อ่าอันนี้ได้อยู่ ปาบ ปลูกทับซ้อนกันไปเลย ปะการังยัดเต็มตู้ อ่ะ อันหนึ่งแล้วกัน เป็นไงปลาลองดูว่าปลาพอใจยังนะฮะ พอใจไหมครับอ่าพอใจแล้วนะครับ อ่า สีอะไรดีเอ่ย สีฟ้าไหมสีเขียว เฮ้ยสีเขียวสวยครับ ลองดู แล้วก็มาตั้งข้างใน ตรงนี้ เรียบร้อย เต็มไปหมดอะข้างล่างอะ มีอะไรที่มันแบบว่าใส่ได้อีกไหม ลองใส่ซากปรักหักพังไปสักหน่อย ถูกปะเนี่ยถูกด้านปะเนี่ย อ่า เฮ้ยหินไม่มีเลยใส่หินไปอีกหินไม่มี อ่าใส่หินไป สักสองก้อน เต็มอะ ตู้นิดเดียว อ่าโอ้ยจมจม อ่าข้างในอาจจะดูยุ่งเหยิงนิดหน่อยนะฮะ นี่แหละปลาชอบ สาหร่ายโอเคสาหร่ายยังมี ยังไปได้ต่ออะสาหร่ายอะ แซมแซมนี่ อยู่กันได้ป่าวะเนี่ยเต็มตู้เลย พอมันตู้เล็กแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ ปลาเป็นไร ตู้นี้เหรอ อ่ะขาย ขาย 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 อ๋อหิว เวน เวนแล้วปลาหิวอ่า อันนี้ โอเคไหมทุกคน เกือบ เกือบแล้วไง เกือบ เกือบแห้ง เกือบแห้งทั้งตู้ เหมือนจะปลาเยอะเกินไปนะครับ ปลานกยูงเยอะเกิน อ่า โอเคไหม ตัวละสิบสามบาทเองอะ <laughs> ตัวนี้โอเคอยู่นะครับ นี่ผมว่าตัวนี้สวย เออ ตู้เล็กๆมันก็สวยดีเหมือนกันนะ ผมว่า จัดง่ายด้วย ยัดอย่างเดียว ยัดเข้าไปอย่างเดียว ฮุบ อืม ดูว่าป่า โอเค เหมือนจะเรียบร้อยครับ เตรียมเปิดร้านนะฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ part หน้าแล้วกันนะครับผม โอเค อย่ารอเปิดร้านนะฮะ อ่า บ่ายสองแล้วครับ พอเปิดร้าน เปิดเลย โอ้ เป็นไงครับ ได้ตังค์เท่าไหร่ อ่าโอ้ความพึงพอใจเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อย อ่า ดูตู้นี้สิ ขายได้ไหม ก็ไม่มี โอเค เรามาปิดคลิปกันดีกว่านะครับ เอาละครับผมก็นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับ และคลิปหน้านะครับเรามาเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ Goodbye ครับผม ก่อนจบคลิปก็ชมปลากันไปก่อนนะฮะสแป๊บ ไปนะครับขอบคุณครับ